สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้างชีวิตของเรา เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่าเราได้นำพระธรรมข้อไหนมาแบ่งปันและการหนุนใจกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
มนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี แล้วพระยาเวห์ทรงประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้ทำความยุติธรรม และให้รักความเมตตา และให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจ
พี่น้องคะ ในพระธรรมในตอนที่เราอ่านนะคะ ในตอนนี้เป็นถ้อยคำของผู้เผยวจนะที่ได้เผยกับชนชาติอิสราเอลณเวลานั้น พี่น้องคะ ในเวลานั้นชนชาติของพระเจ้า เขาเองได้หลงไปในทางจากทางของพระเจ้า ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขาแสวงหาความมั่นคงด้วยความชั่วร้ายและไม่ได้รักความยุติธรรม เขาเข้าใจแล้วคิดไปว่าการที่เขาได้ถวายเครื่องบูชาต่อพระเจ้านั้น น่าจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย และนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วในการดำเนินชีวิตของเขา แต่แท้จริงแล้วในทางตรงกันข้าม พระเจ้าเองไม่ได้ทรงคิดและทรงปรารถนาเช่นนั้น พระองค์ทรงเรียกร้องให้เขามีมาตรฐานชีวิตที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งในพระธรรมตอนนี้พระเจ้าเองทรงปรารถนาและเรียกร้องให้เขาดำเนินชีวิตด้วยความยุติธรรม ให้เขาเองมีความเมตตาและให้เขาดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้า เช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน พระเจ้าเองไม่ได้ปรารถนาให้เรานำสิ่งใดๆมาถวายต่อพระองค์มากไปกว่าการมีวิถีชีวิตที่ถูกต้องและชอบธรรม ในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่ามีสามสิ่งที่พระเจ้าเน้นย้ำกับเราผ่านพระคำข้อนี้ ที่พระองค์อยากให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ ประการแรกนั้นก็คือ พระองค์ปรารถนาให้เราเองมีชีวิตที่รักความยุติธรรม คือดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม หมายความว่าเราจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งใดที่ไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า และตรงข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกเรา ตรงข้ามกับพระวจนะคำของพระเจ้า เราเลือกที่จะปฏิเสธ และไม่ทำสิ่งเหล่านั้น แต่เลือกที่จะทำตามพระคำของพระเจ้า เราจะไม่ทำสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง และที่สำคัญ เมื่อมีคนหนึ่งคนใดที่เรารู้จักอาจจะทำผิด เราจะไม่ร่วมอยู่ในการกระทำผิดนั้น และไม่สนับสนุนเขาในการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราที่จะมีนั่นคือรักความยุติธรรม โดยการที่เราจะเชื่อมั่นว่า ถ้าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างเรา และพระองค์จะทรงปกป้องเรา ให้เรากล้าที่จะเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ ที่เราจะทำสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่สอง นั่นก็คือพระเจ้าปรารถนาให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเมตตา พี่น้องคะ ความเมตตาเป็นพระลักษณะของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงสำแดงออกผ่านทางชีวิตของเรา โดยการที่พระองค์ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกนี้ เพื่อรับความผิดบาปของเรา ไถ่บาปเรา เพื่อเราจะไม่ต้องตกอยู่ในบึงไฟนรก นั่นไม่ใช่เพราะความดีของเรา แต่ว่าเพราะเป็นความเมตตาและพระคุณของพระเจ้าที่ช่วยเราให้รอดพ้นจากความตาย ดังนั้นเราจึงมีควรจะมีชีวิตที่มองคนอื่นและใช้ชีวิตกับคนอื่น ด้วยความเมตตาแบบเดียวกับที่พระเจ้าทรงมีต่อในชีวิตของเรา มองเขาด้วยความรัก ด้วยการให้อภัย ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา ถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาผิดพลาด เราก็ควรยกโทษให้กับเขา หรือใครสักคนหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ เราควรไม่รอช้าที่จะแสดงความเมตตาที่จะเข้าไป ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตของเขา และในอย่างสุดท้ายที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีนั้นก็คือ พระองค์ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้า พี่น้องคะ มีพระธรรมตอนหนึ่งได้บอกกับเราว่า ความถ่อมใจนำหน้าเกียรติ ส่วนความเย่อหยิ่งนำหน้าการล้มลง ความถ่อมใจนั้น นำมาซึ่งเกียรติยศ หมายความว่าเมื่อเราถ่อมใจ นั่นหมายความว่าเรากำลังแสดงถึงการที่เราพึ่งพาในพระเจ้ากำลังประกาศว่าเราไม่ใช่เจ้าของตัวของเราเอง เราไม่สามารถทำทุกสิ่งได้ด้วยตัวเรา เรามีความจำกัด แต่เราปรารถนาที่จะพึ่งพาพระเจ้า และประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเรา และเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยปกป้องเราในการที่เราจะใช้ชีวิตด้วยความไม่ระมัดระวัง แต่เมื่อเราถ่อมใจพึ่งพาพระเจ้า มันจะช่วยเราในการที่เราจะดำเนินไปในเส้นทางต่างๆ ด้วยความระมัดระวังรอบด้าน และเราจะไม่พลั้งพลาดไปจากทางของพระองค์ เมื่อเราเรียนรู้พึ่งพาและถ่อมใจลงต่อพระองค์ พี่น้องคะ อยากให้พระธรรมตอนนี้ได้เตือนสติ และก็หนุนใจในชีวิตของเรา ที่เราจะมีชีวิตตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า ตามแบบที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เราเป็น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน
พี่น้องครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube และช่อง Facebook ของศูนย์ประกาศก้าวต่อไปนะครับ หากท่านใดได้รับพระพรพี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ